สวัสดีครับพบกับรายการ ReviewerTwins กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราดูกับผมสกอต ReviewerTwins นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว Cardfight Vanguard ภาษาญี่ปุ่นนะครับ นั่นก็คือ Cardfight Vanguard เอ่อ VGD-S D ศูนย์ สาม นะครับ จากภาคใหม่ล่าสุดนะครับ อย่าง Cardfight Vanguard Overdress นะครับ ก็อ่าน Overdress ก็ต้องแบบว่า ใช้เสียงยุยุนะครับ ตอนตอนเขาประกาศใช้ Overdress ในเรื่องเนาะ เพราะว่า เขาน้องเขาเนี่ยเสียงเสียงใน พี วี ของน้องเขาแบบถูกแบบเสียงเท่มากนะ แบบโดนใจผมมากอะตอนตอนเสียงในใน พี วี อะที่บอกว่า นี่แหละคือชัยชนะของฉัน Overdress อะไรประมาณนี้นะครับนะก็ ชอบเสียงเขามากนะ นะครับ โอเคแล้วก็กลับเข้ากลับอย่าไปนอกเรื่องเยอะแล้วก็กลับเข้าตัว ที ดี ก่อนดีกว่านะครับนั่นก็คือ อันนี้จะเป็นชุดของ ของ Nation Keter Sanctury นะครับซึ่งเป็น United Sanctuary ที่เกิดใหม่หลังจาก สามพัน ปีหลังจากกีเซ่ระเบิด ไปนะครับนะประมาณนั้นเนาะทำให้ Nation แต่ละ Nation เนี่ยมันจะเกิดใหม่รวมถึง United Sanctuary เนี่ยก็เกิดใหม่เป็น Keter Sanctury ด้วยนะครับนะซึ่ง ระบบของภาค Overdress ก็คือการเอา clan ย่อยๆของแต่ละ Nation เนี่ยมารวมกันเป็น Nation เดียวกันนะครับซึ่ง อาจจะมีบาง clan ที่แยกไปตั้งประเทศตัวเองหรือบาง clan จะไปรวมกับ nation ชาวบ้านนะครับอันนี้ก็ นี่ก็แล้วแต่ clan อื่นนะนี่เรามาโฟกัสกันที่ Keter Sanctuary กันก่อนดีกว่านะครับซึ่ง ชื่อชุดจะมีชื่อว่าเอ่อ เอ่อ Apex Rulers อิบะตะโท อิบะตะโทยะนะครับก็จะเป็นไอหมอนี่นะครับซึ่งจะเป็นคนเล่นของเคเตอร์ในภาคนี้เนาะ นะครับแล้วก็คำเปยของชุดนี้เนี่ยจะ ผมไม่อ่านคำแปลนะมันจะแปลว่า นี่คือชัยชนะของข้ารับไปซะ ดาบ แห่งจักรพรรดิสวรรค์นะครับก็จะประมาณนี้เนาะก็สื่อถึง กองอัศวินในชุดนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะโอเค ซึ่งความพิเศษของชุดนี้อย่างก็คือ ที ดี ชุดนี้จะถูกมากนะครับก็คือดูครับ หนึ่งกล่องนะครับสามร้อยสามสิบสามเยนเองนะครับซึ่งตีเป็นเงินไทยแบบ ถ้าไปซื้อแบบ ซื้อแบบหน้าร้านญี่ปุ่นนะก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับนะคือ อันนี้ก็น่าจะยังไม่รวมภาษีนะ นะครับ ก็อาจจะแพงกว่านิดนึงเพราะว่าบวกค่าภาษีด้วยเวลาเราไปซื้อที่ร้านญี่ปุ่นนะครับ คือหมายถึงร้านหมายถึงร้านการ์ดที่ญี่ปุ่นนะไม่ใช่ร้านการ์ดที่ไทยนะ เออ ถ้าราคาไทยก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับนะ โอเคแล้วก็มาดูหลังกล่องนะครับนะก็จะมีรายชื่อการ์ดนะครับแล้วก็มี คิว อาร์ code ให้สแกนเนาะแล้วก็ มี information ต่างๆนะครับเหมือนกับแวนไทยเลยนะแต่ว่าของเขารู้สึกว่าจะจะทำมา ดูแบบ ยังไงอะดูแบบ ดูแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ดูดูดีกว่าดูดีกว่านิดนึงนะในความคิดผมนะ อืม แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Keter Sanctuary นะครับ จะเป็นประมาณนี้ โอเค แล้วก็มาดูของข้างในกล่องกันเลยนะครับ อันนี้เทปผมแกะไปนะ เพราะว่าผมอะก่อนจะไปรีวิวผมเช็คของก่อนเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบกล่องมันบั๊กก็ได้แบบส่งเคลมที่ร้านเลยไปแลกกล่องใหม่ประมาณนี้นะ แต่โดยรวมของไม่มีปัญหานะครับ ก็ของครบเนาะ เพราะว่ามัน มันแล้วก็ไม่มีสุ่มหลังกล่องเลยนะ ก็แบบว่าซื้อชุดไหนก็ แบบว่าได้ของเหมือนกันแน่นอนนะ ไม่มีไม่มีสุ่มหลังกล่องนะ โอเคนะครับ แล้วก็แกะเจ้าตัว deck ออกมา อ่า นึกว่าจะต้องงัดแบบพี่ฟูวะซะละ <laughs> จริงๆก็มันก็มีสนามให้นะ นี่ อันนี้คือสนามของภาค Overdress นะ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Over Trigger เสริมเข้ามานะครับนะ ซึ่ง Trigger อื่นก็ยังอยู่นะ อ่า คริ Draw Front Heal นะครับ ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราก็ดึงเจ้าเทปที่ อืม เทป เทปรัดไอ้นี่ออกมา ออกสิวะ <laughs> เออ เออโอเคนะครับ หลังจากที่เราใช้เวลากันอยู่ชาติเศษในการดึง เอ่อ พลาสติกที่รัดตัว deck ออกมานะครับ ก็ ก็ได้ deck มาแล้วในอยู่ มาอยู่ในกำมือเราแล้วนะครับนะ อ่า ก็จะเป็นตัวหน้ากล่องเลยครับ จาก Apex Ruler Bastion นะครับ นี่ก็มาดูครับตัวเกรดสาม ซึ่งเกรดสามเนี่ยมันจะมีลูกเล่นใหม่ที่เอาตัดระบบ gift ออกแต่จะเปลี่ยนจะแทนที่ด้วยระบบ Persona Ride นะครับ ก็คือ Persona Ride จะทำงานก็ต่อเมื่อ เอ่อ เรา ride หน้าเหมือนแวนจากมือนะครับ Effect Persona Ride ก็จะทำงานนั่นเองนะครับนะก็ Effect Persona Ride ทุกทุกตัวจะเหมือนกันนะครับ ก็คือเมื่อหน้าหน้าเหมือนแวน ride ทับเนี่ย สามารถจั่วหนึ่งและทำให้แถวหน้าบวกหมื่นบวกหนึ่งหมื่นได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าแบบทุก clan ได้ปั๊มพลังหนึ่งหมื่นแล้วก็ได้ได้มือเพิ่มหนึ่งใบทุก clan เลยนะครับนะ ที่ใช้ Persona Ride นะครับ โอเค มาดู skill ติดตัวมาดู skill ตรงนี้ดีกว่านะครับนะ ก็จะมีสอง skill เกิดที่ van เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ skill skill แรกนะครับ ก็คือเกรดสามทุกใบในสนามเราจะบวก สองพัน นั่นเองนะครับนะ deck นี้อ่าผมกล่าว concept deck นี้คร่าวๆจะเป็น deck ที่เล่นกับเกรดสามนั่นเองก็ใครนึกไม่ออกก็ให้ดึงสภาพว่าโมริคาวะที่มันดูโมริคาวะเวอร์ชันที่ deck มันดูฉลาดฉลาดหน่อยนะครับ แบบว่ามีการ support อะไรไม่ใช่แบบใส่มุใส่มั่วๆนะ เออ อันนี้จะเป็นโมริคาวะเวอร์ชันแบบว่ามีการ support กันเองใน deck เนาะ ก็แบบว่า deck มา support เกรดสามกันแบบแทบจะทั้ง clan เลยนะ นะครับ โอเค ก็เอฟเฟกต์แรกจะเป็น เอ่อ เกรดสามทุกใบจะบวกสองพันเนาะ แล้วก็ skill ต่อมา turn ละครั้งนะครับ เมื่อการ์ดจบการต่อสู้ที่การ์ดเป็นโจมตีแล้วเป็นการต่อสู้ที่เราได้พบการ์ดเกรดสามนะครับ สามารถ stand rear guard หนึ่งใบ และการ์ดที่ stand จะบวกหนึ่งหมื่นนะครับ ก็จะให้มาสี่ใบครบๆเลยนะครับ กล่องเดียวเล่นได้เลย อ่า โอเค ใบต่อมานะครับ ก็จะเป็น อัศวินแห่งหอกสวรรค์รุกนะครับ ก็จะมีสอง skill ด้วยกันนะครับ skill แรกจะเป็นเมื่อ บัสซิออน ride ทับตัวมันหรือก็คือตัวหน้ากล่องเนี่ย ride ทับตัวมันนะครับ สามารถ แสดงการ์ดเกรดสามในมือสามใบนะครับ เพื่อทำการจั่วหนึ่งได้นั่นเองนะครับ นะแล้วก็ skill ต่อมานะครับนะใน turn ใน turn ของเรานะครับ ถ้ามีเกรดสามในสนามสามใบขึ้นไปนะครับ การ์ดใบนี้จะรับ ความสามารถ boost และพลังโจมตีของตัวเองจะบวก ห้าพัน นั่นเองก็จะกลายเป็นตัว boost หมื่นห้าพัน นะครับ ก็ให้มาสี่ใบเลยเนาะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเอ่อ อัศวินแห่งดาบสวรรค์ฟอร์ดนะครับ ก็จะมี สอง skill ด้วยกันนะครับ skill แรกก็จะเป็น เมื่อเจ้าตัวเอ่อเมื่อรุกก็คือไอ้เกรดสองใบนี้ ride ทับมันนะครับ สามารถแสดงเกรดสามในมือสองใบนะครับนะ ถ้าเกิดแสดงเอ่อแสดง top การ์ดแสดง top deck นะครับ ถ้าการ์ดนั้นเป็น unit สามารถ call ลง rear guard ได้นะครับ และถ้าการ์ดใบนั้นเนี่ยไม่ใช่ unit จะเป็นพวกออดงออเดอร์อะไรประมาณนี้ก็ ทิ้งลงหลุมไปนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น skill active เกิดช่อง rear guard เป็น turn ละครั้งนะครับ สามารถ counter turn ละครั้งนะครับ counter blast หนึ่งใบ แล้วก็เลือกการ์ดเกรดสามหนึ่งใบ การ์ดที่เลือกจะบวก ห้าพัน นะครับ เอฟเฟกต์ง่ายๆเลยเนาะ ต่อไปจะเป็นตัวเริ่มครับ ตัวเริ่มจะเป็นจะเป็นเอฟเฟกต์ที่มัน nerf จากตัวเริ่มภาค V มาหน่อยนะครับ ก็คือ เอฟเฟกต์จะบอกว่าเมื่อการ์ดมันถูก ride ทับนะครับ และถ้าเกิดเราเริ่มเป็นคนที่สองเนี่ย จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ มันจะ nerf จากภาค V ตรงที่ว่าภาค V อ่ะต่อให้ต่อให้โดขอให้โดน ride ทับก็ได้จั่วแล้วไง แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มคนสองเราจะได้เราจะได้ออเดอร์เอ่อ equip shield ขึ้นมืออันนี้จะ nerf เป็น ride คนแรกก็จะมันจะ ride ไปเลย แต่ถ้า ride คน ride คนที่สองเนี่ยมันจะเราจะได้จั่ว นะครับนะพอ อันนั้นเนี่ยโดน nerf นะครับ แล้วก็ shield normal unit จะลดลงด้วยนะ เหลือแค่แบบ normal เนี่ยจะเหลือแค่ใบละห้าพันเนาะ นะครับนะดูจากเกรดหนึ่งตอนแรกอะ V มันจะ shield หมื่นใช่ไหมแต่อันนี้อันนี้จะเปลี่ยนเป็น shield ห้าพันและพวก normal unit นะครับ ต่อไปแม่มดแห่งความแม่มดแห่งความป่าเถื่อน เอ่อรามานะนะครับก็ มีเทคนะครับ เมื่อสั่งตีสามารถ counter blast หนึ่งบวกห้าพันจะจบการต่อสู้ได้นั่นเองนะครับ ก็จะให้มาสี่ใบเลย อันนี้เป็น unit จากชาดูเหมือนแบบธีมนางมาจากชาโดนะ ก็ให้มาสี่ใบนะครับ ต่อไป อัศวินขวา อัศวินขวานทะลวงลาฟลุกนะครับ ก็ ให้มาสี่ใบนะครับ เทคนะครับก็คือ active นะครับ สามารถเอาตัวเองไปยัดไส้ยัดไส้ใต้แวนการ์ดเนาะ นะครับ เลือกเกรดสามหนึ่งใบบวกหมื่นนั่นเองนะครับ เป็นการ buff พลังเนาะ ต่อไปเป็นเอ่อวานิลานะครับ กับ เอ่อ นักนักธนูเงานะครับ เอ่อ ลิ ลิซาน่านะครับ ก็เป็นวานิลาเนาะ แล้วก็ต่อไป Platinum Wolf นะครับ ก็เป็นถอดสองไส้นะครับ แล้วก็ตัวเองจะบวก ห้าพัน นั่นเอง บวกเรื่อยๆนะ ถ้าเรามี soul พอนะครับ ต่อไปจะเป็น พี จี นะครับ นี่เลยก็ดูทรงแล้วนางมาจากแองเฟแน่นอนนะครับ ก็เป็นอันนี้ยังเป็น พี จี ปกติอยู่นะ ก็คือทิ้งหนึ่งเป็น Perfect Guard ปกติ ต่อไปจะเป็น Over Trigger นะครับ ซึ่งจะเป็น Trigger ใหม่ของภาค Overdress นั่นเองนะครับ นะก็ อันนี้จะเป็น Trigger ใหม่ที่ใส่ได้ใบเดียวใน deck นะ คือ คือทั้ง deck อะใส่ได้แค่ใบเดียวเลยนะครับนะใน สิบหก ใบเนาะ แล้วก็จะซึ่งเอฟเฟกก็จะแบบอลังการมากนะครับ คือถ้าเราได้เจอมันนะครับ เอามันออกจากเกมนะครับ แล้วก็เลือก unit หนึ่งใบบวกหนึ่ง หนึ่งร้อยล้านนะ ร้อยล้านเลยนะ นะครับนะบวกเยอะมากก็บวกจะเยอะไปไหนนะครับนะร้อยล้านเลยนะ จนจบ turn นะครับ แล้วก็ skill ต่อมานะครับ เป็น additional skill ซึ่ง over trigger เนี่ยแต่ละ clan มันจะมี มันจะมี skill เพิ่มเติมนะครับ คืออย่างของเจ้าเจ้าหมอนี่นะครับ คือ เมื่อได้เจอมันนะครับ มันจะเลือก unit ได้อีกหนึ่งใบบวกบวกหนึ่งร้อยล้านนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเช็คเจอหมอนี่เนี่ยก็คือจะได้จิ้มบวกร้อยล้านสองใบเลยนะครับ แล้วก็เมื่อ over trigger โดนโดนเช็คเจอก็จะโดนรีมูฟออกเนาะก็คือแบบว่าโดนใช้ปุ๊บมันจะไม่ตก dam มันจะไม่ตก มันจะไม่ขึ้นมือ มันจะไม่ตก ที่ใดๆก็ตามเลยนะครับ คือใช้เสร็จปุ๊บมันมันบินออกนอกเกมเลยนะครับ แล้วป้องกันการวนของเนาะไม่งั้น format Legion พวกไม่งั้น format ยังไง format premium ก็พวก Legion มันจะมันจะวนนะครับ ก็เลยว่าเช็คเจอปุ๊บก็ออกนอกเกมไปเลยนะครับ ก็แถมใช้เป็น heal ใบที่ห้าได้ด้วยนะ แบบไงอารมณ์ตัวร้ายแบบอารมณ์ไงตัวร้ายแบบฮ่าฮ่าฮ่าแกนะการ์ด heal trigger แกน่ะไปแล้วสี่ใบ แกไม่มีทางชนะหรอกไปเลยแวนการ์ดของฉันปิดฉากมันซะเดี๋ยวพระเอกก็เกตโตเอออะไรนะเกตโต over trigger นะครับ ได้เจอปุ๊บก็บินออกจากเกมเป็น heal ใบที่ห้าไปเลยแบบอะไรประมาณนี้นะครับ แถมยืนร้อยล้านด้วย สุดยอดสุด มันคงเป็นฉากที่แบบเงือบตัวร้ายคงเงือบแดกอะ นะครับ โอเค ผ่านไป ต่อไปจะเป็น Critical Trigger นะครับ ซึ่ง Trigger ตอนแรกตอนที่มันไอตัว พี วี มันออกมาตอนแรกอะตอนคนมันเห็นรอย skill ตรงเนี้ย คนนึกว่า trigger มีมีมี skill นะแล้วแบบคนก็แบบฮะ trigger มี skill เหรอ สรุปออกมาการ์ดจริงเปล่าครับ มันคือคำอธิบายครับซึ่งเอาจริงๆนะ มันควรมีตั้งนานเลยเว้ยไอ้คำอธิบายเนี่ย มันคำอธิบายตรงหน้าการ์ดอะแบบไม่แบบว่าเราไม่ต้องไปวกอ่าน แบบผู้เล่นใหม่ไม่ต้องไปวกอ่านในหนังสือคู่มืออะนะ ก็เลยไม่แปลกนะที่เล่มนี้จะที่ทีดีชุดใหม่มันจะไม่มีคู่มือมาให้ เพราะว่ามันอีเงื่อนไขอะไรต่างๆ มันเขียนเป็นในตัวการ์ดหมดแล้วอะนะ เออ ก็เลยแบบว่าไม่ต้องมีคู่มือคืออ่านอ่านหน้าการ์ดเอาเลยนะ ก็ trigger จะเห็นนะครับว่าโลคือ shield มันจะแบบเท่าของภาค V เลยก็คือ shield หมื่นห้านะครับ อย่างเจ้า Over Trigger ก็ shield ชิวห้าหมื่นเลยนะ over trigger นะครับ นะโอเค ต่อไปจะเป็น draw trigger นะครับ ก็ยังชิวห้าพันเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าบวกหมื่น นะครับ พร้อมกับคำอธิบายที่ว่าเช็คเจอจั่วหนึ่งบวกห้า บวกหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ front trigger นะครับ ก็ให้มาด้วยเนาะให้ front trigger จะให้มาสามใบนะครับนะเพราะว่า ที่ front ของ front หนึ่งใบมันเอาไปให้ over trigger หมดแล้วไง ต่อไปเป็น heal trigger ครับ น่ารักนะครับ คนนี้นะ ก็ heal ปกติไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าอันนี้มันคือคำอธิบายของ trigger นะ อ่าแล้วต่อไปครับการ์ดที่น่าจะมีบทบาทมากขึ้นใน ในภาค Overdress นั่นก็คืออ่า เอ่อพวกออเดอร์นะครับ อันนี้จะเป็น normal order นะครับ ซึ่ง order เนี่ยมันก็จะ มันมาตั้งแต่ภาค V แล้วนะ แต่ว่ามันยังแบบ ออเดอร์ภาคภาค V มันยังดูแบบไม่ไม่ค่อยสำคัญมากอะไรแบบพอเป็นภาค Overdress อะ ออเดอร์สำคัญมากเพราะว่าบาง deck อะแบบใช้แบบแทบแบบแทบจะแบบเป็นเป็นตัวเล่นหลักเลยพวกออเดอร์ครับอย่าง อย่างของบลันเกตใช้ออเดอร์ใช้ออเดอร์คุกในการเล่นนะครับนะ ก็เลยว่าออเดอร์ในภาค Overdress เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในการทำเกมเนาะ ออเดอร์ก็จะเปรียบเสมือนการ์ดเวทมนต์อะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนของยูกิอะไรประมาณนี้มันจะเหมือนการ์ดเวทมนต์นะฮะแบบ มาโฮกาโตฮัตสึโดะอะไรประมาณนี้นะครับนะอ่ามาดูเอฟเฟกที่ออเดอร์ดีกว่านะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกนะครับ counter blast สองใบนะครับ เราสามารถจั่วการ์ดได้สองใบ แล้วก็ เลือก rear guard หนึ่งใบพลังบวกห้าพันนะครับนะแล้วก็ ขอย้ำอีกทีครับออเดอร์เนี่ยสามารถใช้ได้แค่ turn ละใบเท่านั้นนะครับ แบบพวก normal order เนาะอืม โอเค และนี่จะเป็นทั้งหมดของ ชุดนี้นะครับ อย่างเอ่ออิบาตะโทยะ Apex Ruler นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ย เราจะลองไปลองเอา deck ไปสู้ดูนะว่าว่า deck มันจะเป็นยังไงนะ ก็คลิปนี้ก็ขอเป็นแค่คลิปรีวิว skill นะครับ โอเค ก็ จบไปแล้วสำหรับการรีวิวชุด Cardfight Vanguard Overdress ชุดเอ่อ VGD SD ศูนย์ สาม นะครับ ซึ่ง อันนี้จะเป็นความคิดเห็นคิดเห็นของผมแหละนะครับนะคือ ไอ deck เนี่ยคือจริงๆแล้วผม ผมซื้อมาเป็นชุดแรกด้วยความที่ผมเป็นแบบว่าเป็นแฟนตัวยง clan เหลืองนะคือ แวนการ์ดทุกภาคเนี่ยผมจะซื้อรอยัลเป็น clan แรกตลอดนะ เออคือตั้งแต่ภาค G ผมซื้ออะโตไมแบบมาภาค V ภาค V ผมไม่เชิงไม่เก็บแต่ผมเก็บแค่ไอ deck deck หัดเล่นน่ะเก็บแค่ชุดนั้นชุดเดียวแล้วผมไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บชุดอื่นต่อเลยนะครับ ก็คือภาค V อ่ะได้รอยอน clan แรกมาอีกแล้ว ภาค Overdress ก็เลยก็เลยไปซื้อเป็นชุดนี้เป็นชุดแรกนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะผมชอบ deck ของน้องยุยุมากกว่านะ แต่ว่าด้วยความที่ผมแบบยังไงเป็น อืมเป็นติ่งแคนเหลืองฮะก็เลยว่า ซื้อแคนเหลืองมารีวิวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอบโอกาสหน้าเดี๋ยวผมถ้าผมมีตังค์ก็ค่อยไปซื้อเอ่อ Dragon Empire มารีวิวแล้วกันนะครับแต่ว่า Dragon Empire ผมจะซื้อแค่ ทีดีนะเพราะว่าแค่ ลำพังการ์ดตอนนี้ก็ ใช้งบบานประไทยแล้วครับนะทั้งแวนไทยเนี่ย ไหนจะไว้ชวาร์ดอีก โอเคนะครับนะอ่ะเข้าคอมเมนต์กันต่อเนาะซึ่ง คอมเมนต์จากที่ดูดูกิมมิคตัว deck มาเนี่ยผมว่า deck มันมันเปราะบางหน่อยเพราะ deck มันมีแต่เกรดสามอะ นะครับนะ คือมันน่าจะมีซึ่งตัวบวก shield มันจะมาในบูใน booster เนาะ มันมี spoil ออกมาละอ่า ซึ่ง deck มันดูโมริคาวะที่เวอร์ชัน deck ที่มันโมริคาวะเวอร์ชัน deck ที่ฉลาดฉลาดขึ้นมาหน่อยนะครับคือ มีการซัพพง support อะไรประมาณนี้นะครับนะซึ่งบอกแล้วถ้าโมริคาวะมา มาเล่น deck เนี้ยมันจะเลมันจะเลินรุ่งเรืองแน่นอน <laughs> นะครับนะ เออ โอเคนะครับนี่คือคอมเมนต์ของผมเนาะคือ deck มันดูแบบว่ามันเน้นเกรดสามเยอะไปหน่อยจนไม่มีแบบ พลังป้องกันในวันนี้คือมันต้องเน้นจบไปเลยนะซึ่งอาจจะต้องรอ trigger ใน booster นะเพื่อ เพื่อปรับเป็น cri สิบหกแบบ cri แปดอะไรประมาณนี้ นะครับนะนี่คือความเห็นของผมเนาะ โอเคนะครับก็หมดแล้วสำหรับการรีวิวนะครับซึ่งถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็ มาคุยกันที่ใต้คลิปได้นะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเราสองคน ReviewerTwins กันด้วยนะครับซึ่งก็ พยายามผัดๆกันทำคลิปลง ให้ได้นะครับนะโอเคก็คลิปนี้ผม ผมก็ในตัวแทนของของทีมงานในช่องทุกคนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเย้